รัชชาไลฟ์ จัดพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศที่ยิ่งใหญ่แห่งปี ราเชล อิงฟ้า กระแต นำทัพคนดังร่วมงาน รัชชามหาคเนศวร 2024 บริษัท รัชชาไลฟ์ จำกัด โดยคุณรัชชานนท์ พุฒซ้อน CEO และคุณประพันธ์ มานะนิตย์ นำทีมชาวรัชชาไลฟ์ จัดพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศประจำปี 2024 ในงาน รัชชามหาคเนศวร 2024 ภายใต้คอนเซปต์ หิมพานต์ พบกับการร้องสด สวดสด แสง สี เสียง จัดเต็มสุดอลังการ ซึ่งถือเป็นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี เพื่อกราบสักการะองค์พระพิฆเนศที่ประทานพรความสำเร็จให้สมดั่งที่ขอพร และเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต โดยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ณ บริเวณคลังสินค้าบริษัท รัชชาไลฟ์ จำกัด สาขาบางแสน ถือเป็นงานใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอย พร้อมเฉลิมฉลองความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของรัชชาไลฟ์
วันนี้เลิกดีกับงานคุณรัชชานนท์ยังไงบ้างคะวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอ้วันนี้ก็ดีใจมากนะครับ เป็นวันครบรอบบวงสรวงองค์พระพิฆเนศนะครับผมแล้วก็เป็นวันครบรอบ 10 ปีรัชชาไลฟ์ด้วยครับวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีแขกผู้ใหญ่ที่รักแล้วก็เอ็นดูรัชชาไลฟ์นะครับ มากันเยอะมากๆเลยนะครับ มาเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองความสำเร็จความปังด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งบุคลากรที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องฉัตรนั่นเองนะครับผมที่แบบว่ามาร่วมในงานนี้ด้วย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะว่าน้องฉัตรนี่คือแบบเป็นต้นกำเนิดจุดกำเนิดนะครับหว่านเมล็ดพันธุ์จน
โอ้ขอบคุณครับ
เมล็ดพันธุ์รัชชาไลฟ์เติบโตขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องฉัตรมากๆเลย
ขอบคุณนะครับก็สำหรับตัวน้องฉัตรเองก็ดีใจมากๆครับที่เห็นคุณนนท์กับคุณขนุนนะครับประสบความสำเร็จเนาะก็เป็น10ปีแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยที่อยู่กันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเราก็จะเห็นคุณนนท์เนี่ยเป็นคนที่ขยันมากครับแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นตั้งแต่ตอนที่เราแบบไลฟ์สดขายของกัน
ครับ
จนวันนี้เป็นแบบโอ้โหขายได้หลักพันล้านเลยซึ่งบอกว่าชื่นชมมากๆจริงๆวันนี้เนี่ยที่สำเร็จได้อาจจะเป็นหนึ่งด้วยจากองค์พ่อประธานด้วยกับอีกอันนึงที่น้องชายอยากจะบอกก็คือต้นแบบของคนที่ขยันและก็ประสบความสำเร็จก็คือคุณนนท์กับคุณขนุนนะครับใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมติเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้การดูแลหรือปลูกหรือรดน้ำที่ดีมันก็จะไม่เจริญเติบโตขนาดนี้
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ถือฤกษ์กับการเปิดตัวองค์พ่อที่ทำจากไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเป็นองค์พ่อที่แบบว่าสลักจากอาจารย์ชื่อดังนะครับสลักจากแม่สักทองครับ
ค่ะ มันมีความพิเศษแตกต่างจากองค์พ่อพระพิฆเนศองค์อื่นอย่างไรไหมคะ
ครับคือองค์พ่อองค์เนี่ยครับผมถูกสร้างจากการขอพรปีที่ 3ครับผมปีที่2เข้าปีที่3ครับแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยได้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จครับผมก็เลยสร้างองค์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณขนุนวันนี้อย่างไรบ้างคะจัดงานใหญ่โตมากเลยวันนี้
ก็จริงๆใหญ่กว่าที่คิดมาก เพราะว่าปีที่แล้วเรารองรับคนประมาณ 300-400 คน แล้วก็ส่วนปีนี้คือลงทะเบียนเต็ม 500-600 คนตั้งแต่ ไม่ถึง 7 วันเนาะ
ใช่ครับ
จนตอนนี้ต้องปิดรับลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้ความเชื่อมั่น แล้วก็ให้ความศรัทธาแล้วก็ แบบตอบตกลงที่จะมาที่นี่แล้วก็แบบ ยินดีมากๆครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบได้รับพลังจากองค์พ่อไปทุกคน แล้วก็ทุกคนรวยเฮงปังทุกคนครับ
แน่นอนว่า
ซึ่งภายในงานเนี่ยเห็นความยิ่งใหญ่อลังการเห็นบอกว่ามีโชว์อลังการด้วยมีโชว์อะไรยังไงบ้างคะ
จะบอกว่าวันนี้มีโชว์เยอะมากเลยนะครับ ได้ แขกรับเชิญจากพี่กระแตอาสยามด้วยนะครับผมแล้วก็จาก พี่ปราง
อ่ะคุณอิงฟ้า
นะครับใช่แล้วก็คุณอิงฟ้าด้วยครับผม
ค่ะพูดถึงความสำเร็จกับการต่อยอดในงานวันนี้หน่อยได้ไหมคะที่บอกว่าปีหน้าเตรียมโปรเจกต์ใหม่ๆอีกหลากหลายเลย แล้วก็เข้าสู่ตลาดโลกอะไรด้วยค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ครับสินค้าของรัชชาไลฟ์ครับมีขายตาม modern trade ชั้นนำทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิวเทียมวัตสันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้มีส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เข้าเซเว่นด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วน้องชาล่ะคะมี join project อะไรกันยังไงไหมคะ
ก็จริงๆจะบอกว่าก็เป็นความน่าภาคภูมิใจมากครับที่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับภายใต้เครือรัชชาไลฟ์นะครับเป็นที่เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ใช้ก็จะเห็นในรีวิวนะครับในส่วนของบล็อกเกอร์รวมถึงก็จะมีร้านค้าใหญ่ๆเนาะอย่างเช่นเซเว่นโอ้โหตามห้างร้าน
ครับ
EVEANDBOY บิวเทรียม
อะไรที่เป็นของรัชชานี่คือขายดีหมดเลย
ก็คือต้องบอกเขาว่าขอบคุณคุณนนท์กับคุณขนุนละกันเพราะว่า
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะพลัง support
ครับ
ที่แบบว่าค่อนข้างเต็มเปี่ยมมากๆครับและที่สำคัญคือวันนี้เราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยถ้าเกิดขาดทุกคนที่สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นวิซีเซรั่มนะครับหรือว่าไฮยารัชชาบูสเตอร์เซรั่มนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์มากมายนำจ
ครับ รวมูถึงแบรนด์น้องฉัตรด้วยตอนนี้มาแรงมาก
เนาะ โอ้ยขอบคุณนะครับก็จริงๆจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับเราก็เป็นปลื้มมากๆเลยครับ
ปีหน้าขอหกข้อไปกี่พันล้านคะ
สักหมื่น
ๆก็ เอาสาธุครับขอมือเลยก็ได้ครับ
<laughs> สักหมื่นไหมจริงๆต้องขอความกรุณาพวกพี่ๆช่วยกัน
<laughs> ใช่ครับ
โปรโมทให้หน่อยเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าหมื่นล้านทำไงดีครับคุณนนท์
ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ
นะฮะ
คุณหนูอยากจะขอบคุณอะไรสำหรับหลาย ๆ คนที่ให้การตอบรับกับแบรนด์รัชชาไลฟ์มาตลอด
ก็จริงๆขอบคุณที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจใน product ทุกๆ product คือเราก็พยายามสรรสร้าง ของที่ออกมาให้ดี เพราะว่าการที่จะออก product หนึ่ง product คือเราต้องคิดมาถี่ถ้วนมากๆ เพราะว่าถ้ามันภายใต้นามสกุลรัชชาลัยแล้วมันต้องออกมาดี ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อทุกๆแบรนด์ที่เรามีอยู่ ก็ต้องขอบคุณที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจนะครับ
คือน้องชายอยากจะบอกนิดนึงว่าตอนนี้เราจะเห็นการทำธุรกิจเนาะของเหล่าบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วน้องฉัตรเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเขาเรียกว่าเครือรัชชาไลฟ์เนี่ยแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าสองคนนี้เป็นคนที่ทำจริงและผลิตภัณฑ์ของเขาทุกตัวครับเขามีการการันตีคือทำไปแล้วมี dealer ที่ซื้อไปอย่างเงี้ยคือทุกคนขายหมดจริงครับเราเห็นจากยอดขายเนี่ยมันมาจากยอดขายที่มันเกิดขึ้นจริงดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆใช่ครับวันนี้ก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่าเรามี
วันนี้มีโชว์พิเศษ
แจ กด้วยใช่ไหม
มีโชว์มีแจกด้วย
มีแจกด้วยครับมีแจกด้วย
ประมาณเท่าไหร่นะฮะรวม
เจ็ด
มูลค่า
ตอนแรกคิดไว้500,000แต่ตอนนี้ครับขึ้นไป700,000กว่าบาทแล้วครั
700,000
โอ้โ
บ
กว่าบาทนะฮะทุกคนต้องกลับไปอย่าง
ห
happy ทุกคน
ใช่อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็ joy กับโชว์ทุกโชว์แล้วจะบอกว่าโชว์ทุกโชว์เนี่ยครับเราตั้งใจทำมากๆเพื่อที่จะให้คนเนี่ยรับความสุขและความปลื้มปริ่มกลับไปครับผม
ครับ คือจริงๆน้องฉัตรเชื่อเลยครับเพราะว่าจริงๆคุณนนท์จัดงานนี้ขึ้นมากับคุณขนุนเนี่ยเพื่อที่ว่าต้อนรับทุกคนเป็นการขอบคุณทุกคนเนาะยิ่งใกล้ๆช่วงจะเทศกาลปีใหม่แล้วก็เหมือนเราได้มาเจอกันมาสังสรรค์กันมาเขาเรียกว่ากราบองค์พ่อแล้วก็มาเลี้ยงปาร์ตี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียนเชิญอยากให้ทุกคนอยู่กันนานๆนะครับ
ครับ อ่า ครับ
อ่ะยังคุณโดนฝากถึงแบรนด์หน่อยละกันนะ
ครับนั้นก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่ เปิดโอกาสให้กับรัชชาไลฟ์ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่า cosmetic หรือว่าต่างๆนานานะครับรวมถึงแบรนด์น้องฉัตรด้วยนะครับผมก็ถ้าสินค้าใช้ดีก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับผม
ครับ